Championok ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง หนึ่งแสน sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ สองแสน sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ คิว อาร์ Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น สอง คลิปต่อ หนึ่ง สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ พระเอกถูกหัวหน้าอัยการสั่งให้สอบสวนประธานชเวแบบไม่ต้องเรียกตัวครับ แน่นอนว่าพระเอกไม่ฟังเช่นเดิม โดยอ้างว่าต้องสืบสวนจนรู้ให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่การเงินยังซังกูหรือผู้จัดการยางอยู่ที่ไหน อัยการนาที่เป็นลูกพี่ของอัยการมินฮยอกและพระเอก จึงโดนหัวหน้าบ่นเรื่องมารยาทของพระเอกที่ดื้อรั้นเช่นนั้นครับ พระเอกดูปากกาเล่มหนึ่งพลางนึกถึงตอนภรรยาผู้จัดการยังได้ให้ปากกาเล่มดังกล่าวแก่พระเอก โดยภรรยาผู้จัดการยังบอกให้พระเอกรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดี ห้ามให้ใครโดยเด็ดขาด ซึ่งปากกาดังกล่าวคือเครื่องบันทึกเสียงนั่นเองครับภรรยาผู้จัดการยังได้ขอร้องให้พระเอกตามหาผู้จัดการยังที่ตอนนี้หายตัวไปจากบ้านให้เธอที เพราะลูกๆผู้จัดการยังต่างก็บ่นคิดถึงพ่อของเขาที่หายตัวไปครับ อัยการนาอนุมัติเรียกตัวประธานชเวให้แก่พระเอกแล้วล่ะ โดยมีข้อแม้ว่าเรียกมาสอบสวนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นโจทย์ของพระเอกก็คือปิดบัญชีประธานชเวให้ได้ในการเรียกมาสอบสวนเพียงครั้งเดียวนี้ทนายอีอยู่กับลูกความอย่างประธานชเว เขายังคัดค้านเรื่องการสอบสวนเพราะเขายังไม่อยากจะเจอหน้าพระเอกนะครับ ทนายอีบอกให้ประธานชเวตอบคำถามที่เราซ้อมมาเท่านั้นนะครับ ห้ามตอบนอกเหนือจากที่ซ้อม หากคำถามเกินกว่าจะตอบได้ให้ใช้สิทธิ์ไม่พูดนะ ทนายอีถามประธานชเวอีกครั้งว่ามีเรื่องอะไรที่ปิดบังนอกเหนือจากนี้อีกไหม เพราะการที่เป็นทนายต้องรู้ความจริงทุกๆอย่างจากลูกความนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะช่วยเหลือไม่ได้นะ ประธานชเวตอบว่าไม่มี ทนายอีจึงบอกว่าถ้าหักหลังทนายอีอีก ทนายอีจะไม่มีวิธีปกป้องประธานชเวอีกแล้วนะครับ ประธานชเวตอบท่าทีอย่างไม่มั่นใจว่าไม่มีอะไรปิดบังแล้วทว่าดูสีหน้าประธานชเวครับก็ไม่น่าไว้ใจจริงๆนั่นแหละนะ ณ ห้องสอบสวนพระเอกถามถึงผู้จัดการยังที่ตอนนี้หายตัวไปครับ ประธานชเวอ้างว่าเขามีพนักงานมากมายไม่มีเวลามานั่งสนใจพนักงานเพียงคนเดียวหรอก อีกทั้งผู้จัดการยังก็ได้ทิ้งจดหมายลาตายและลาออกไว้ด้วย ทนายอีให้ประธานชเวอย่าพูดเยอะนะครับ เพราะตอนนี้เสียเปรียบอยู่ไม่รู้อัยการน่ะมีอะไรในมือนะ พระเอกถามว่าทำไมประธานชเวต้องสั่งให้ผู้จัดการยังไปตายด้วย ประธานชเวบอกว่าเป็นนักเขียนหรือยังไงนะครับไม่ใช่อัยการนะ แต่งนิยายเก่งเหลือเกิน จากนั้นประธานชเวก็ถามว่าให้เอาหลักฐานที่ประธานชเวสั่งให้ผู้จัดการยังไปตายนะ พระเอกถามถึงการโทรคุยกันระหว่างผู้จัดการยังกับประธานชเวนะครับ จากนั้นพระเอกก็ได้นำสมุดบัญชี ซึ่งเป็นหลักฐานที่ภรรยาผู้จัดการยังได้รับเงินจำนวน ห้าร้อย ล้านวอนจากบริษัท เจ คิว Group หลังจากที่ผู้จัดการยังหายตัวไป ประธานชเวเลยแก้ตัวว่าลูกน้องตัวเองเขียนจดหมายลาตายลาออกขนาดนั้นนะครับคนเป็นประธานเนี่ยก็ต้องโอนเงินไปให้นะครับ ทั้งประธานชเวก็ถามว่าการโทรคุยกันกับผู้จัดการยังอ่ะเป็นการส่วนตัวเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือยังไงอะนะ พระเอกเดินไปข้างๆประธานชเวแล้วบอกว่าโทรคุยน่ะไม่ผิดหรอก แต่การสั่งให้ไปตายด้วยการกระโดดตึกหรือแขวนคอนั่นแหละผิดเต็มๆ ประธานชเวได้ฟังประโยคนั้นของพระเอกนะครับ สีหน้าก็เปลี่ยนสีทันที เพราะคำพูดของพระเอกนั้นเหมือนตอนที่ประธานชเวนัดเจอกับผู้จัดการยังเป็นการส่วนตัว แล้วประธานชเวเนี่ยได้สั่งให้ผู้จัดการยังไปโดดตึกหรือว่าแขวนคอตัวเองแล้วรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดนั่นเองครับเมื่อประธานชเวสีหน้าเปลี่ยนพระเอกจึงบอกว่าหลักฐานทีมอัยการมีอยู่แล้วครับพระเอกสั่งเบรกการสืบสวนสักครู่แล้วล่ะครับทนายอีมีเวลาได้คุยกับลูกความตัวเองแล้วล่ะทนายอีถามประธานชเวถึงสิ่งที่กำลังปิดบังทนายอยู่นะครับประธานชเวยังแสดงความมั่นใจว่าทีมอัยการอย่างพระเอกไม่น่ามีหลักฐานแต่แล้วทันใดนั้นในห้องสอบสวนก็มีการเปิดเสียงจากเทปบันทึกเสียงที่ประธานชเวสั่งให้ผู้จัดการยังรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นอีกทั้งก็ยังมีคำพูดที่ประธานชเวสั่งให้กระโดดตึกหรือว่าแขวนคอด้วยแล้วครับใช่แล้วล่ะฮะไอปากกาที่ภรรยาผู้จัดการยังให้พระเอกมาก็คือเทปบันทึกเสียงของการคุยกันระหว่างประธานชเวกับผู้จัดการยังนั่นเอง โดยที่ประธานชเวสั่งให้ผู้จัดการยังรับผิดชอบทุกอย่างแล้วตายไปตามที่เขาบอกนะครับเมื่อประธานชเวได้ยินเทปบันทึกเสียงเขาคิดว่าโทษคงไม่หนักนะครับเพราะแค่สั่งให้ไปตายนะประธานชเวถามทนายอีว่าเขาจะเป็นยังไงต่อทนายอีบอกว่าหากบันทึกเสียงเป็นของจริงนะครับประธานชเวจะโดนข้อหาบังคับให้คนไปฆ่าตัวตายซึ่งโทษเนี่ยเทียบเท่ากับข้อหาฆาตกรรมเลยทีเดียวครับประธานชเวน่าเสียเลยละครับกับสถานการณ์ดังกล่าวที่ทนายอีได้อธิบายพระเอกที่อยู่อีกฝั่งของห้องสอบสวนก็มองเข้าไปในกระจกด้วยความรู้สึกร้อนรุ่มและก็กำลังจะได้รับชัยชนะเราไปดูเหตุการณ์ของผู้จัดการยังหลังจากที่โดนสั่งให้ไปตายกันครับว่าเขาได้ตายจริงหรือเปล่านะปรากฏว่าหลังจากพระเอกได้รับบันทึกเสียงจากภรรยาผู้จัดการยังพระเอกก็ออกตามหาผู้จัดการยังเจ้าหน้าที่การเงินของ เจ คิว Group ในทันทีกระทั่งพระเอกก็หาผู้จัดการยังจนเจอก่อนผู้จัดการยังจะแขวนคอเพื่อรับผิดสิ่งที่เกิดขึ้นพระเอกได้เกลี้ยกล่อมผู้จัดการยังด้วยคำพูดเชิงให้กำลังใจแก่ผู้จัดการยังการที่ผู้จัดการยังจะรับผิดชอบทุกอย่างเนี่ยไม่ได้จะช่วยอะไรนะครับโดยผู้จัดการยังจะยอมรับทุกอย่างเพราะคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีทางเลือกนะแม้ผู้จัดการยังเนี่ยจะตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายแต่ก็ต้องโดนสั่งเก็บจากประธานชเวอยู่ดีนะครับพระเอกบอกว่าผู้จัดการยังจะไม่เป็นแบบนั้นแน่และคนที่ดีใจกว่าใครที่ผู้จัดการยังยังไม่ตายนั้นจะเป็นประธานชเวนะพระเอกได้ทิ้งประโยคให้ผู้จัดการยังไปคิดก็คือคิดเอาเองว่าจะยอมตายไปทั้งแบบนั้นแล้วรับผิดชอบแทนประธานชเวแบบคนอ่อนแอหรือจะกลับไปเป็นพยานให้แก่พระเอกแบบสง่าผ่าเผยและแข็งแกร่งให้ผู้จัดการยังเนี่ยเลือกเอานะครับพระเอกเล่าเรื่องเกลี้ยกล่อมให้กับประธานชเวฟังประธานชเวได้แต่หัวร้อนที่พระเอกทำไมถึงให้ตัวเลือกแบบนั้นกับผู้จัดการยังนะครับแทนที่จะลากตัวผู้จัดการยังเนี่ยกลับมาเลยนะพระเอกเปลี่ยนข้อหาประธานชเวเป็นข้อหาบังคับให้ผู้จัดการยังฆ่าตัวตายแล้วล่ะทนายอีได้แต่ทำหน้าเซ็งเพราะตามที่เธอเคยบอกไปครับก็คือประธานชเวเนี่ยเอาแต่โกหกเธอนั่นเองครับประธานชเวกำลังจะถูกนำตัวไปฝากขังประธานชเวยังบ่นเรื่องราวที่ตนเองกำลังถูกจับในข้อหาโทษเทียบเท่ากับฆาตกรรมครับแต่แล้วทันใดนั้นผู้จัดการยังซังกูก็เดินเข้ามาในสำนักงานอัยการกลางกรุงโซลเมื่อประธานชเวเห็นเขาก็รีบโผกอดผู้จัดการยังที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับพร้อมทั้งดีใจมากๆที่ผู้จัดการยังนั้นยังไม่ตายฮะนั่นเพราะประธานชเวก็จะพ้นข้อหาบังคับให้ไปฆ่าตัวตาย และนี่คือแผนการขุดบ่อล่อปลาของพระเอกนั่นเองฮะเพราะนั่นหมายถึงสุดท้ายแล้วผู้จัดการยังตัดสินใจที่จะช่วยเหลือพระเอกแล้วกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยครับส่วนประธานชเวก็จะถูกจับในข้อหาเงินทุนสินบนคอร์รัปชันนั่นเองฮะเมื่อประธานชเวถูกจับก็ถึงเวลารักษาสัญญาแล้วล่ะครับทนายอีได้พาพระเอกมาเลี้ยงเหล้านะครับตามสัญญาพวกเขาทั้งสองได้ใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกันจนกระทั่งก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจของทนายอีนะฮะที่ถามพระเอกว่าหากผู้จัดการยังไม่กลับมาพระเอกจะทำอย่างไรพระเอกตอบว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนไม่ว่าจะยากขนาดไหนแต่จะให้คนอื่นตัดสินใจแทนนั้นไม่ได้นะครับพระเอกยิ้มออกมาหลังจากพูดจบทนายอีจึงแซวว่าพระเอกยิ้มเป็นด้วยเพราะเธอเนี่ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับพระเอกทางถามทนายอีว่ามีคนที่ยิ้มไม่เป็นด้วยหรอจากนั้นพระเอกก็ได้ส่งสายตาที่อบอุ่นให้กับทนายอีหลังจากที่ถูกเธอแซวนะทั้งสองดื่มด้วยกันด้วยรอยยิ้มแรกของพระเอกและก็ได้ทำลายกำแพงความรู้สึกที่เป็นคู่ต่อสู้ระหว่างอัยการกับทนายลงครับ และนั่นก็คือเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากพระเอกเนี่ยยังมึนๆงงๆกับการที่ทนายอีพยายามต้อพระเอกครับทนายอีบอกพระเอกว่าเธอกำลังรู้สึกว่าจะมีแฟนนะครับโดยเธอเล่นมุกจีบพระเอกนั่นแหละครับแต่พระเอกเนี่ยเอาจริงเกินไปครับเลยตอบว่าเรื่องที่รู้สึกมีแฟนน่ะขอให้ทนายอีโชคดีนะ ทนายอีถามพระเอกเรื่องงานต่อว่าพระเอกจะเอายังไงต่อจะสืบต่อเรื่องของประธานชเวหรือเปล่าซึ่งทนายอีถามไปเช่นนั้นเพราะเธอคิดว่าประธานชเวจะไม่มีทางเปิดเผยต้นตอและเรื่องราวคอร์รัปชันบุคคลอื่นๆออกมาแน่ๆน่าจะยอมรับผิดคนเดียวนั่นเองครับพระเอกตอบอย่างมั่นใจว่าจะสืบจนรู้ให้ได้ว่าต้นตอของเงินทุนสินบนดังกล่าวใครได้รับอีกบ้างครับต่อมาพระเอกเริ่มทำชาร์ตและเขียน Mind Mapping สรุปเส้นทางการเงินกองทุนลับสินบนของ เจ คิว Group การทำงานคืบหน้าไปมากจนกระทั่งวันหนึ่งพระเอกมากดตู้กาแฟแน่นอนว่าเขาคิดถึงทนายอีแน่ๆครับและทันใดนั้นทนายอีก็ปรากฏตัวขึ้นมาราวกับรู้ว่าพระเอกกำลังคิดถึงเธออยู่ทนายอีได้กดกาแฟเลี้ยงพระเอกไปหนึ่งแก้วทนายอีนึกว่าเธอกับพระเอกควรจะสนิทกันได้แล้วนะครับหลังจากผ่านคืนนั้นมาทว่าพระเอกได้ตอบว่าอ๋อนะครับทนายอีชวนพระเอกว่าวันหยุดว่างหรือเปล่าล่ะจะไปไหนกันไหมพระเอกนี่ก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยเขากำลังจีบอยู่นะครับพระเอกก็ได้ตอบกับทนายอีไปว่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะครับคุณทนายทนายอีเลยแซวพระเอกว่าพระเอกพูดเป็นแค่คำว่าอ๋ออะไรนะครับหรือยังไงอะนะพอทนายอียิงมุกนี้นะครับพระเอกก็ขำแล้วครับทีนี้ทนายอีได้เตาะพระเอกโดยบอกว่าพระเอกยิ้มครั้งที่สองแล้วนะครับถ้าหากพระเอกยิ้มครั้งที่สามให้กับเธออีกมาคบกันนะพระเอกเขินแล้วครับแต่ก็ทำหน้านิ่งตามสไตล์ของเขาพักเบรกเรื่องราวความรักของทนายอีและพระเอกกันสักครู่ครับแล้วกลับมากันที่ปัจจุบันที่นางเอกกำลังนั่งฟังเรื่องราวจากอัยการนากันครับนางเอกที่นั่งฟังก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เขินตามนะครับนางเอกถามต่ออัยการนาต่อว่าสรุปแล้วคดีคอร์รัปชันประธานชเวเนี่ยเป็นยังไงต่อนะครับอัยการนาเล่าว่าสุดท้ายแล้วประธานชเวก็ไม่ยอมเปิดเผยเส้นทางการเงิน ทว่าพระเอกก็ยังขุดคุยและสืบไม่หยุดต่อไปเรากลับมากันที่ห้าปีก่อนกันต่อเลยนะครับเมื่อพระเอกสืบไปสืบมาไม่ได้ผลจึงตัดสินใจสอบถามผู้จัดการยังตอนนำเงินไปฟอกและไปแจกจ่ายเขาเอาไปให้ใครนะครับทว่าผู้จัดการยังกลับไม่ทราบว่าใช้ใครไปทำการฟอกและนำเงินส่งต่อให้ผู้มีอิทธิพลนะนะเนื่องจากตอนที่เขาเอาเงิน เจ คิว Group ไปฟอกเนี่ยทุกๆครั้งเขาก็จะแค่ใส่ท้ายรถไว้นะครับและไม่เคยเห็นหน้าคนกลางที่เอาเงินไปฟอกก่อนส่งให้ผู้มีอิทธิพลครับผมจะเรียกคนที่เอาเงินไปฟอกและส่งต่อให้ผู้มีอิทธิพลว่าคนกลางแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆพระเอกรู้แล้วล่ะว่าแม้ผู้จัดการยังจะไม่เคยเห็นหน้าคนกลางแต่คนกลางจะต้องเคยเห็นหน้าผู้จัดการยังเป็นแน่พระเอกจึงเริ่มสืบตามสำนักงานเงินกู้นอกระบบและสำนักงานที่รับจดจำนองที่ดินอะไรต่างๆนะครับโดยสำนักงานเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักเลงที่คุมนะครับพระเอกนัดสำนักงานเหล่านั้นมาพร้อมกันในครั้งเดียวซึ่งแผนของพระเอกก็คือสอดรูปของผู้จัดการยังลงในสมุดภาพอันหนึ่งหากมีคนที่ทำท่าทีน่าสงสัยเมื่อเจอรูปผู้จัดการยังคนนั้นแหละครับถือเป็นคนกลางที่พระเอกกำลังตามหาฮะ การดำเนินการค้นหาดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งชายคนหนึ่งได้โผล่มามันก็คือไอ้คนที่ชอบเรียกพระเอกว่าอัยการนั่นเองครับหรือก็คือไอ้หมีพ่นไฟในตอนต้นเรื่องอะนะเมื่อไอ้หมีพ่นไฟเห็นรูปของผู้จัดการยังก็มีพิรุธทันทีครับพระเอกรู้แล้วล่ะครับว่าไอ้หมีพ่นไฟนี่แหละครับคือคนที่เคยเห็นหน้าผู้จัดการยังเขาเลยไล่ให้นักเลงคนอื่นเนี่ยออกไปนะครับพระเอกนำแฟ้มคดีที่หมีพ่นไฟเคยก่อให้กับไอ้หมีพ่นไฟแล้วล่ะครับโดยยื่นข้อเสนอว่าหากรู้อะไรเกี่ยวกับตอนเอาเงินให้กับ เจ คิว Group ไปส่งต่อให้คนอื่นอ่ะขอให้หมีพ่นไฟอ่ะบอกมานะครับแล้วพระเอกก็จะเอาคดีที่ไอ้หมีพ่นไฟติดตัวต่างๆอ่ะลบออกไปนั่นเองฮะเอาง่ายๆก็คือล้างประวัติให้ไอ้หมีพ่นไฟนั่นแหละครับสุดท้ายหมีพ่นไฟก็บอกว่ามันจดจำทะเบียนของคนที่เอาเงินไปให้ได้นะครับมันเป็นรถสีดำครับเลขทะเบียนก็คือนอหนูสระอาสามแปดหกหกซึ่งไอ้เลขทะเบียนที่บอกไปเนี่ยไม่ครบนะครับขาดเลขข้างหน้าตัวอักษรไปหนึ่งตัวครับโดยหมีพ่นไฟอ้างว่าที่ไม่เห็นเพราะว่ามันมีคนเนี่ยเดินบังพอดีนะครับและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หมีพ่นไฟเนี่ยรู้จักกับพระเอกแล้วเรียกพระเอกว่าอัยการตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองครับกล่าวคือพระเอกและหมีพ่นไฟมีผลประโยชน์ต่อกันและกันในสมัยพระเอกเป็นอัยการนั่นเองครับเวลาต่อมาชายแก่ท่านหนึ่งกำลังถูกพิจารณาโดยรัฐสภาให้รับเลือกดำรงเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมปัจจุบันเขาเป็นสสให้กับพรรคการเมืองใหญ่ว่าที่นายกรัฐมนตรีคิมยุนซอปโดนถามโดยรัฐสภาเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาสังคมในปัจจุบันว่าเรื่องอะไรกำลังรุนแรงที่สุดว่าที่นายกก็เลยตอบว่าเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตที่ต้องหมดไปนะฮะโดยว่าที่นายกยุนเนี่ยเคยพูดกับลูกชายตนเองว่าสังคมที่คนผิดต้องชดใช้ความผิดในสิ่งที่ทำลงไปสังคมที่ไม่มีการโกงกินและทำผิดกฎหมายสังคมที่คนซื่อสัตย์ไม่หมดกำลังใจว่าที่นายกยุนเชื่อว่าสังคมที่ยุติธรรมคือเรื่องราวอย่างที่เขากล่าวไปครับเมื่อออกจากคณะพิจารณาว่าที่ยุนมั่นใจมากๆเลยละครับว่าตัวเขาจะผ่านพิจารณาขั้นตอนต่างๆจนสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้ว่าที่ยุนมาที่บ้านของเขาพร้อมทั้งดื่มกินราวกับฉลองชัยชนะล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยวันนั้นเองคือวันเกิดของคิมยุนซอปอีกด้วยครับเมื่อลูกๆหลานๆแยกย้ายกันกลับบ้านพระเอกของเราก็ได้เดินมาหาว่าที่นายกยุนพางเรียกเขาว่าคุณพ่อ ใช่แล้วล่ะฮะพระเอกเป็นลูกของนายกยุนนั่นเองครับโดยพระเอกเป็นเพียงลูกเมียน้อยของเขานะครับซึ่งอย่างที่เล่าไปครับว่าพระเอกเนี่ยมีแม่นะครับแล้วแม่ก็เสียไปแล้วแล้วพระเอกก็อยู่ที่ปารีสกับแม่มาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วจากนั้นพระเอกก็ย้ายมาที่เกาหลีตอนแรกที่บอกว่าไม่มีญาติไม่มีครอบครัวก็เพราะว่าทนายอีสืบมาแบบนั้นนะครับนั่นเพราะเรื่องราวที่พระเอกเป็นลูกว่าที่นายกยุนนั้นถูกปกปิดเอาไว้อย่างมิดชิดนั่นเองครับพระเอกได้นำของขวัญวันเกิดมาให้พ่อของเขาพ่อพระเอกได้ชวนพระเอกเข้าบ้านขณะที่กำลังเข้าบ้านพระเอกก็ดันไปเห็นสิ่งที่เขาถึงกับตกใจก็คือเลขทะเบียนรถที่ตรงกับที่พระเอกกำลังนำสืบเรื่องทุจริตอยู่นั่นเองครับแล้วด้วยความร้อนอกร้อนใจของพระเอกพระเอกก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าไปในบ้านแล้วล่ะแล้วก็กลับมาสำนักอัยการกลางกรุงโซลเพื่อมาสืบต่อครับพระเอกดูสัมภาษณ์ของพ่อเขาที่อ้างถึงตัวพระเอกในเรื่องความยุติธรรมต่างๆพระเอกพลางนึกถึงวันที่พระเอกได้ถูกแต่งตั้งเป็นอัยการใหม่โดยวันนั้นเองพระเอกไม่กล้าที่จะเข้าไปทักพ่อของเขาเพราะผู้คนเยอะเกินไปทว่าว่าที่นายกยุนเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายลูกชายของตัวเองในวันแต่งตั้งอัยการใหม่พระเอกได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าให้สถานการณ์เลวร้ายที่เขาคิดนั้นเป็นจริงเลยนะครับ อัยการมินฮยอกได้ช่วยพระเอกสืบเรื่องทะเบียนรถที่ไอหมีพ่นไฟบอกนะครับจนกระทั่งก็ไปเจอรถที่นั่งใส่ก็คือรถของว่าที่นายกยุนที่ตรงตามคำบอกเล่าของไอหมีพ่นไฟและในสุดพระเอกก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ครับอัยการนาหันไปมองพระเอกราวกับเข้าใจความรู้สึกกดดันนี้ของพระเอกซึ่งอัยการนาเป็นคนเดียวในสำนักอัยการกลางที่พระเอกเคยเล่าเรื่องที่ว่าที่นายกยุนเป็นพ่อของพระเอกครับ พระเอกและอัยการนาได้คุยกันแล้วล่ะครับอัยการนาบอกว่าเธอเคารพการตัดสินใจของพระเอกไม่ว่าพระเอกจะเลือกอะไรนะครับจะสืบต่อหรือพอแค่นี้เพราะนั่นคือพ่อของพระเอกเลยนะครับพระเอกได้แต่นิ่งเงียบพระเอกใช้ความคิดอยู่นานเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาว่าจะเอายังไงดีพระเอกขึ้นมาบนดาดฟ้าของสำนักงานอัยการกลางกรุงโซลทันใดนั้นทนายอีก็โผล่มาหาเขาเฉยราวกับรู้ว่าพระเอกกำลังใช้ความคิดเลยขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับพระเอกถามด้วยความสงสัยว่าทำไมทนายอียังอยู่ที่นี่ทั้งๆที่ดึกขนาดนี้แล้วนะครับทนายอีเล่าว่าเธอมาทำงานที่นี่แล้วก็มันเสร็จดึกเกินไปอะนะพระเอกที่เริ่มเปิดใจกับทนายอีแล้วจึงเริ่มเล่าสิ่งที่เขาคิดอยู่นั่นก็คือถ้าหากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่คิดกลายเป็นจริงขึ้นมาทนายอีจะทำเช่นไรโดยพระเอกต้องสอบสวนคนที่เขาเคารพที่สุดนั่นเองทนายอีแนะนำไปว่าถ้าเป็นทนายอีเธอจะสืบสวนต่อและแบบนั้นถือเป็นการเคารพนับถือคนที่เคารพมากที่สุดนั่นเองครับพระเอกตัดสินใจนัดเจอกับพ่อของตนในคืนนั้นทันทีแน่นอนว่าเป็นคืนที่แสนเจ็บปวดที่จะต้องบอกว่าจะสืบสวนพ่อตนเองว่าที่นายกยุนถามพระเอกว่ากำลังสืบสวนเรื่องอะไรอยู่เพราะตอนนี้หน้าพระเอกดูเครียดๆนะครับพระเอกบอกว่าเขากำลังสืบสวนกระแสเงินทุนสินบนลับของประธานชเวอยู่ว่าที่นายกยุนสีหน้าเปลี่ยนทันทีนะครับที่พระเอกบอกพระเอกบอกว่าใกล้จะเริ่มเรียกตัวคนที่เกี่ยวข้องได้แล้วและคนที่เขาจะเรียกนั่นก็คือพ่อของเขาอย่างว่าที่นายกยุนนั่นเองว่าที่นายกยุนรู้ตัวเองว่าลูกชายของเขาเนี่ยจะต้องสอบสวนตัวเขาโดยก่อนจะแยกย้ายว่าที่นายกยุนก็บอกกับพระเอกว่าตอนที่ว่าที่นายกยุนเป็นหัวหน้าอัยการนึกว่าจะเปลี่ยนโลกได้แล้วล่ะครับก็เลยไม่หวั่นกับอะไรที่เข้ามาเหมือนกับพระเอกทว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะทำตามนั้น ตอนนี้ว่าที่นายกยุนกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆแล้วล่ะครับด้วยการเข้าไปเป็นนายกกระทรวงยุติธรรมนี้แหละครับว่าที่นายกยุนอยากให้พระเอกมองผ่านเรื่องเรียกว่าที่นายกยุนไปสอบสวนครับพระเอกตอบกลับคำที่พระเอกเคยได้ยินในข่าวตอนที่ว่าที่นายกยุนให้สัมภาษณ์กับทางรัฐสภาและสื่อว่าสังคมที่คนซื่อสัตย์ไม่หมดกำลังใจสังคมที่ไม่ได้ประโยชน์จากการโกงกินและทำผิดกฎหมายสังคมที่คนผิดต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ก่อขึ้นพระเอกเน้นย้ำว่านั่นคือสิ่งที่ตัวพระเอกเนี่ยคิดว่าว่าที่นายกยุนเป็นคนสอนพระเอกเอาไว้และใช่แล้วล่ะฮะพระเอกตัดสินใจจะเรียกตัวพ่อของเขามาสอบสวนกล่าวคือพระเอกคิดว่าความยุติธรรมที่แท้จริงต้องเริ่มต้นจากรากเหง้าอย่างถูกต้องและใสสะอาดไม่ใช่การโกงและบอกว่าจะขึ้นไปรับตำแหน่งก่อนจากนั้นบอกว่าจะปราบโกงให้หมดไปนั่นเองครับพระเอกเรียกพ่อของเขามาที่สำนักงานอัยการกลางกรุงโซลแล้วล่ะครับพระเอกถูกอัยการเขตเรียกเข้าพบด่วนแล้วพระเอกก็พบเข้ากับว่าที่นายกยุนที่นั่นโดยทั้งสองต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันนะครับว่าที่นายกยุนบอกแล้วล่ะว่าพระเอกเรียกตัวเขาไปสอบปากคำอัยการเขตที่สมัยก่อนเป็นลูกน้องว่าที่นายกยุนที่เป็นอดีตอัยการเนี่ยตกใจกับที่พระเอกเรียกตัวว่าที่นายกรัฐมนตรีมาสอบปากคำครับณห้องสอบสวนการสืบสวนเริ่มดำเนินการไปพระเอกเริ่มยื่นหลักฐานต่างๆเพื่อให้พ่อของตนเองนั้นรับสารภาพทว่าว่าที่นายกยุนกลับเงียบและปฏิเสธเรื่องรับเงินทุนสินบนและบอกว่าไม่รู้จักกับผู้จัดการยังนะครับกระทั่งอัยการเขตก็เข้ามาสั่งห้ามการสืบสวนต่อของพระเอกแล้วล่ะครับแน่นอนว่าพระเอกก็ไม่ยอมปล่อยพ่อของตนไปจนกว่าจะรู้ความจริงฮะพระเอกตัดสินใจใช้แผนการของเขาแล้วล่ะพระเอกได้ยื่นเอกสารอันนึงให้กับพ่อของเขาโดยอีกด้านหนึ่งนะครับหัวหน้าแผนกอัยการต่างๆที่รวมตัวกันอยู่เนี่ยพวกเขาพูดกันว่าหากว่าที่นายกยุนรับเงินสินบนจากกองทุนจากประธานชเวจริงๆนะครับจะทำอย่างไรแม้พระเอกจะก่อเรื่องไว้เยอะทว่าพระเอกก็สืบสวนเก่งจริงถ้าหากที่พระเอกสืบสวนมาเป็นจริงล่ะพวกหัวหน้าแผนกอัยการต้องรีบชิงลงมือก่อนเพราะก่อนหน้านี้มีสสหลายคนเนี่ยโทรมาหาอัยการเยอะกันมากเลยนะครับนั่นหมายถึงอัยการที่อยู่อีกห้องนึงเนี่ยหรือบรรดาลูกพี่ทั้งหลายของพระเอกเนี่ยต่างก็ได้รับเงินทุนสินบนแล้วก็โดนอิทธิพลเนี่ยครอบงำอยู่เบื้องหลังเช่นกันนั่นเองครับพวกหัวหน้าอัยการที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้องสอบสวนตัดสินใจจะโยนความผิดทุกๆอย่างให้กับว่าที่นายกยุนแล้วล่ะจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปโทรหาสสที่ติดต่อกันมาก่อนหน้านี้นะครับทุกๆคนเห็นภาพนี้ไหมครับลองสังเกตให้ดีครับมันจะมีเครื่องหนึ่งติดอยู่ข้างใต้โต๊ะนั่นเองครับและใช่แล้วล่ะฮะเครื่องเล็กๆดังกล่าวมันก็คือเครื่องดักฟังนั่นเองพระเอกได้ติดมันเอาไว้แล้วจากนั้นก็ได้ให้หูฟังแก่นายกยุนนะครับโดยนายกยุนก็ได้ยินเรื่องราวทุกๆอย่างในห้องสอบสวนที่พวกหัวหน้าอัยการคุยเกี่ยวกับเรื่องที่โยนความผิดให้กับว่าที่นายกยุนรับผิดชอบเพียงคนเดียวแล้วล่ะ เมื่อว่าที่นายกยุนได้ยินเช่นนั้นนะครับพระเอกก็บอกว่าสุดท้ายก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างเอาไว้หมดพระเอกจะช่วยว่าที่นายกยุนเองพระเอกต้องการให้พ่อของเขาเริ่มแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดโดยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายไปนะครับในที่สุดนายกยุนก็ยอมเชื่อลูกชายของเขาและให้ความร่วมมือกับพระเอกจนได้โดยว่าที่นายกยุนบอกว่าจะนำรายชื่อที่มีมากมายของสสที่คอร์รัปชันและรับเงินทุนสินบนเนี่ยมาให้แก่พระเอกครับว่าที่นายกยุนมีท่าทีเหมือนจะเหนื่อยล้าจากการสอบปากคำของลูกชายเขาจึงขอลูกชายกลับนะครับพระเอกก็อนุญาตให้พ่อกลับบ้านพระเอกจะเดินไปส่งพ่อของตนเองทว่านายกยุนก็บอกว่าไม่ต้องนะครับมีใครเห็นเข้าเนี่ยจะเข้าใจผิดได้ก่อนจะเดินจากไปพระเอกก็ยังเน้นย้ำว่าพระเอกอยากเป็นอัยการที่เที่ยงธรรมแบบพ่อของตนเองอย่างว่าที่นายกยุนมาตลอดว่าที่นายกยุนได้แต่ยิ้มให้กับลูกชายของเขาจากนั้นเขาก็ได้เดินไปที่ลิฟต์แล้วก็เห็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่พระเอกได้รับเลือกเป็นอัยการดีเด่นประจำสำนักงานอัยการกลางโซลว่าที่นายกยุนยิ้มอย่างภาคภูมิใจในลูกชายที่เติบโตมาได้อย่างดีครับพระเอกที่กำลังทำงานอยู่ในห้องก็ได้รับสายจากลูกน้องของว่าที่นายกยุนครับโดยเขาแจ้งว่านี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับทำไมว่าที่นายกยังไม่ลงมาสักทีนะครับพระเอกตอบว่าปล่อยให้กลับบ้านไปตั้งนานแล้วนะครับทำไมยังไม่กลับไปอีกนะฮะจากนั้นพระเอกก็สงสัยว่าพ่อไปไหนก็เลยออกตามหาพ่อของเขาร่วมกับลูกน้องพ่อโดยณเวลานั้นฝนเนี่ยกำลังตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวฮะพระเอกพยายามโทรหาพ่อของเขาแต่พ่อของเขาก็ไม่รับสายเลยระหว่างที่พระเอกกำลังเดินเดินอยู่นะฮะจู่ๆก็มีเสียงดังโครมแล้วก็มีร่างของคนคนหนึ่งตกมาอยู่ที่รถนั่นเองครับและใช่แล้วล่ะฮะพ่อของพระเอกหรือว่าที่นายกยุนเนี่ยได้ตกลงมาจากตึกพระเอกเดินไปดูร่างดังกล่าวและได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้เป็นพ่อของเขาแต่นั่นก็คือพ่อของเขาจริงๆพระเอกร้องออกมาอย่างรู้สึกเจ็บปวดทันใดนั้นมือถือพ่อของพระเอกก็ดังขึ้นพระเอกได้รับสายแล้วก็ได้ยินเสียงของชายคนหนึ่งที่พูดราวกับยุยงให้พ่อของเขากระโดดลงมาครับพระเอกถามในสายว่าใครอยู่ในสายและแกเป็นใครกัน หลังจากที่ว่าที่นายกยุนกระโดดลงมาจากสำนักงานอัยการกลางกรุงโซลนั่นสร้างความปั่นป่วนให้กับสำนักงานอัยการกลางกรุงโซลและความวุ่นวายให้กับทีมอัยการอย่างมากเลยล่ะครับมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามีการโยนความผิดเรื่องเงินทุนสินบนที่รับมาจาก เจ คิว Group ให้แก่ว่าที่นายกยุนครับรวมถึงแจ้งด้วยว่าการกระโดดลงมาจากตึกของว่าที่นายกยุนเป็นการฆ่าตัวตายเพราะทีมอัยการดูจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานอัยการนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ One Dollar Lawyers ใน part ถัดมาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปสปอยเนื้อหาซีรีส์เกาหลีที่ตัวเองชื่นชอบและได้สาระความรู้ควบคู่ไปด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือร่วมสนับสนุนด้วย Super Thanks หรือ คิว อาร์ Code ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า